คุณฮาคิมบิน สวัสดีครับ คุณฮาคิม จากทาง Facebook นะฮะ ยินดีต้อนรับคุณฮาคิมด้วยครับ มาครับ ขออนุญาตบรรยายตรงนี้ สีส้มด้านบนตรงนี้ครับ พี่ขุนเดอะเวิลด์เป็น ฝรั่งเศสครับลง
I will make you pay for that.
มาตรงกลางตรงนี้น้องนกสีแดงเป็นอิรักครับ สีเขียวด้านล่างคุณฮีทัศน์ครับเป็นอเมริกา ฝั่งขวาตรงนี้สีเหลืองคุณดีซี่เป็นอเมริกาเช่นเดียวกัน ตรงกลางหัวหน้าหยองของเราสีน้ำเงินเป็นอิรัก และด้านบนสุดครับ คุณจ๋า
It is time to exterminate the weak.
สีม่วงเป็น yuri ครับเดี๋ยวดูครับ สำคัญคือตรงกลางครับ ใครจะยึดครองพื้นที่ตรงกลางได้ครับ แล้วดูครับหัวหน้าหยองจะส่งน้องหมาวิ่งทะลุแนวต้านไปไหวไหม แต่ทำไมแหลกล่ะเนี่ย อืมด้านล่างว่ายังไงครับ น้องหมามาเยอะเลยครับสี่ตัววิ่งสวนกันเฉย หรือยังไง งับคอไปแล้วหนึ่ง โอ้หมาคุณดีซี่นี่ดุเอาเรื่องเหมือนกันครับ ดูครับพี่ขุนพยายามจะไม่ให้มาครับ นี่ครับ พยายามจะไม่ให้ทะลุแนวต้านมาครับ ไม่ได้จริงๆด้วยครับ โอ้คุณฮีทัศน์ครับขออภัยทำได้ดีเลยครับ แต่ด้านบนนี้เขาเห็นหมดแล้วครับ น้องนกกันตรงกลางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ดูครับหมาพี่ขุนมาดักรอไม่ให้กลับ อืม ดูครับ คุณฮีทัศน์คุณดีซี่นี่ทำได้ดีเลยครับตรงนี้ โอ้ยึดครองพื้นที่ตรงนี้ครับ ไม่ให้น้องหมาวิ่งผ่านได้ ส่วนหมาของหัวหน้าหยองนี่กลับบ้านได้เฉยครับโอ้วิ่งผ่านแนวต้านมาเลย คราวนี้กลายเป็นว่าฝั่งทางด้านของพี่ขุนนี่จะไม่เห็นนะครับ ทีม A ครับ อือหือสวัสดีครับ คุณอัปเดเตอร์ฮะ สวัสดีคุณนุด้วยนะครับ ไปแล้วครับ น้องนก อืม ไปไม่ถึงฝั่งฝัน อุ้ย อุ้ย แล้วฝั่งนี้คุณฮีทัศน์มาเร็วเลยครับ ล็อกเกเทีย มาเก็บตรงกลางตรงนี้พื้นที่สำคัญ ไม่ให้มายึดครอง location ยุทธพิชัยในการรบครับ นี่ครับ เคลียร์เสร็จแล้วจะเอา Rocketeer กลับหรือเปล่ากลับแล้วเรียบร้อย กลับแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โห ดูหัวหน้าหย่องแกออกเร็วครับเกมนี้ ขึ้นไรโน่ก่อนเลยครับ สองคัน รวบรวมทั้งน้องหมาแล้วก็ทางด้านของ เอ่อไรโน่ครับ เพื่อจะไปบุก นี่ครับคุณดีซี่ครับทางด้านของคุณจ๊ะจ๋านี่ยึดครองพื้นที่ตรงนี้ได้ดีจริงๆครับ แต่เขาด้านบนฝั่งนี้เนี่ยสิครับ คุณจ๊ะจ๋าแกเผลอแล้วครับ แกเผลออุ้ยโดนยก ยังไง ลงไปที่โดนเผาได้นะครับ ต้อง Rocketeer มาช่วยหรือเปล่า โอ้แล้วโปปะมาไวเลยครับ นี่ครับ หัวหน้าหย่องครับอ่านขาดครับ สายตาว่องไว เห็นว่ามาแล้วยิงไปร่วมไปสามตัวแล้วสี่ตัวห้าตัวเรียบร้อยเลยครับตรงนี้ แล้วโดนยกลงไปเผาด้วย ยกลงไปเผาด้วยเป็นยังไงล่ะ ใครพิมพ์ A มาเยอะๆนี่เตรียมตัวเลยนะครับ อาจจะมีอกหักได้บอกเลย อืมส่วนน้องนกนี่กองกำลังแกมาแล้วครับ เผลอแป๊บเดียว ก็อย่างว่าครับน้องนกแกจะพัฒนาช้าหน่อยเพราะว่าแกไม่ได้เก็บพลอยนะครับพลอยแกไม่ได้เก็บเลยครับ ดูครับพี่ขุนขึ้นไปเล่นด้านบนแล้วอุ้ยโดนยกครับ โดนยกด้วยครับนั่นแหละครับโดนยกด้วยครับ ดูครับ อุ้ยโดนครับ control ไม่ดีครับคุณจ๋าอุ้ย โดนครับพี่ขุนโลงแร่หายแล้วเงินพอหรือเปล่าเงินไม่พอด้วยครับเอาละสิ งานเข้าชุดใหญ่แล้วครับใครบอก A ใครบอก A ดูครับต้องขายต้องตัดสินใจขายอย่างรวดเร็วครับ ไม่งั้นนี่ลงแร่ไม่ได้แน่ครับ ดูครับแล้วน้องนกพยายามที่จะบุกเข้าตรงกลางแต่เห็นทางด้านของหัวหน้าหยองนี่รวบรวมกำลังพลมานี่ถึงกับต้องถอยก่อนเลยครับ แล้วดูตรงนี้ครับ อือหือ นี่ครับพยายามจะวาง sentry ตรงนี้ครับ เดี๋ยวดูครับวาง sentry หรือเปล่า หรือว่าเอาบังเกอร์มาวางหรือเปล่าครับ โอ้ยโดนอีกแล้วครับพี่ขุนด้านบนน้องนกเห็นหรือเปล่า โอ้มากันชุดใหญ่แล้วครับ โอ้โห ดูครับมันรั่วด้านบนเฉยครับอืมเกมนี้เราอ่านผิดไปเลยครับ ตอนแรกคิดว่าน่าจะรั่วด้านล่างครับที่ไหนได้มารั่วด้านบนครับ โอ้พี่ขุนโดนซะแล้วครับ ดูครับ น้องนกจะวิ่งลุยสวนเข้าไป โดน yuri วิ่งมานี่ต้องถอยอย่างด่วนเลยครับ ถอยอย่างด่วนครับ yuri มาสองตัว เอาเรื่องด้านล่างว่ายังไงครับด้านล่างก็โดนเหมือนกันครับโอ้ยตรงนี้ ไม่ไหวครับแล้วบ้านจะแตกก่อนหรือเปล่าครับเนี่ยครับไม่ได้ซ่อมด้วยเงินไม่มีหรือเปล่าเงินไม่ทันครับ โอ้คุณทีทัศน์ไปก่อนแล้วครับโรงแรกก็เยอะซะเหลือเกิน สามโรงครับอือหือ จะเยอะไปไหน ดูครับ โอ้โหจะข้างบนว่ายังไงตรงกลางก็โดนครับ ด้านบนก็โดน เรียบร้อยเลยตรงนี้ยังไง ทีมนี้แข็งจริงครับ แข็งจริงโอ้ยเกือบโดน ยกเลยไปหน่อยโอ้เข้าไปใกล้ก็ไม่ได้ครับมี yuri มี yuri โอ้ cannon มาดิครับ cannon มาเลยครับโอ้โหกระเจิงกระเจิง ยิงสักทีกระเจิงกระเจิงไหม ยิงสักทีกระเจิงกระเจิงไหม ยังไงครับ ยังไงครับ ดูครับ ดูครับน้องนกขึ้นไปเคลียร์บนหรือเปล่าโดนยิงอยู่ แตกได้อาจแตกได้แตกแล้วน้องนกไม่เห็น โอ้เสียดาย แล้วยิงฟรีอยู่ข้างบนตรงนี้ครับนกเห็นหรือยังเห็นแล้วครับต้องขึ้นมาครับ โอ้พี่ขุนอุตส่าห์ mark ให้ดูว่าตรงนี้นะนกอืม แล้วอีกฝั่งคีรอฟมาแล้วครับ อุ้ยมาไวดีเหมือนกันครับ ขนาดลบๆกันอยู่นะฮะห้านาทีคีรอฟมาแล้วครับบีบให้ต้องออกทางด้านของ ต่อต้านอากาศยานครับเดี๋ยวดู เนี่ยเนี่ย Rocketeer จะไปช่วยยิงก่อนเลยหรือเปล่าครับ แต่ว่าทางด้านของ ไรโน่นี่เข้าไปลึกไม่ได้นะครับมี Mastermind มาจ่อรออยู่ครับ แล้วขี่ล้อมาแบบนี้นี่ จี จี เลยหรือยังหรือยังไงเดี๋ยวต้องดูครับ ถึงบอกแหลกๆหน่อยครับ ดูครับไม่มีอะไรยิงอากาศยานเลยครับ โอ้มี flak cannon อยู่อันเดียว มันจะไม่ไหวเอานะครับ ดูครับ flak cannon ว่าไง ไม่ไม่สนใจด้วยครับวิ่งทะลุแนวต้านไปเลยครับ โอ้โห ใจคอน้ำด้วยเลยครับเนี่ย ดูครับ ดูครับตรงนี้ Rocketeer มาทันไหมขายไม่ทันครับระเบิดไปก่อน โอ้โหดูครับแล้ว Rocketeer ไม่ไปช่วยยิงเหรอครับเนี่ย โอ้ย เราจะสู้ยังไงครับนี่ อืม ดูครับน้องนกไถแล้วครับ Rhino แก ไถเข้าไปโดน yuri yuri สะกดจิตอยู่ โอ้ไม่น่าจะไหวครับอืมได้คืนเฉย แล้วจะเอาบ้านก่อนเลยครับเดี๋ยวดูยังไงฝั่งนี้ ขี่ลงขี่ล้อโอ้ย ดูครับจำเป็นต้องแลกครับ อืม Iron Curtain จะมาทันไหมไม่น่าจะทันนะครับเหลืออีกเป็นนาที รถถังจะหมดก่อนแน่เลยครับดูแล้ว สำคัญคือเรื่องล็อกของ Rocketeer ครับ Rocketeer นี่ เยอะๆนี่ทำ damage ได้ดีเหมือนกัน ด้านล่างนี่ยิงฟรีอยู่ พี่ขุนว่ายังไงครับยังไม่ฟื้นนะอุ้ยโดนอีกแล้วที่บ้านครับพี่ขุน โอ้โหฟื้นยากครับ แบบนี้โอ้แล้ว Rocketeer ไปอย่างนี้เขายิงทิ้งหมดนะครับเนี่ย ต้องถอยด่วนครับ ไม่ไหวไม่ไหวครับอืมใครบอก A ใครบอก A มา เหมือนออกลูกแหลกเยอะไปหน่อยนะ เราดูครับดูครับคุณอัพคุณฮีทัศน์นี่แกทะลุแนวต้านไปแล้วครับ เห็นฝั่งนี้ไม่มีอะไรป้องกันได้ มาลุยเลยครับอืแล้วมาพร้อม Rocketeer ด้วย ยังไงต่อ ยังไงต่อ จะยิงทางด้านของ อุ้ยพังนะครับนี่พังนะครับนี่ พังนะครับนี่ พังนะครับนี่ปึ้ง คืนแน่นอนนั่นแหละครับคืนแล้ว ไงต่อครับ อืมได้คืนมานิดหน่อยอุ้ยน้องนกมาอีกแล้วครับน้องนกมาอีกแล้วครับมาพร้อมน้องหมา ห้าตัว ดูครับจะไล่ยิงเข้าฐานรถถังก่อนเลยครับ อืมคุณจ้าจ๋านี่ แกยังเขาเรียกว่าฟูอยู่หรือฮะ ฐานเถินอะไรแกนี่ฟูอยู่ครับ แล้วดูครับขึ้นมาตัดแร่แล้วครับ จะมายิงทางด้านของรถต่อต้านอากาศยานก่อนแล้วส่ง Rocketeer มาน้องนกก็พยายามไปป่วนด้านบนครับ ดูครับ พยายามไปป่วนโอ้ยใส่ Iron Curtain เลยครับ แล้วยังไงต่อครับ ยิงสวน มาเคลียร์รถยิงอากาศก่อนหรือเปล่า อืมแล้วไม่รู้จะบุกฝั่งไหนดี ไม่รู้จะตั้งตั้งรับฝั่งไหนดีครับดูครับ โอ้ยแล้วจะโดนสะกดจิตหมดหรือเปล่าครับน้องนก ยังไงก็ขอรถถังก่อนแกว่าอย่างนั้น ได้ไหมไม่ได้ด้วย ไม่ได้ด้วยครับ อือหือชุดนี้ลำบากแล้วครับนก แล้วตรงกลางนี่ โอ้โห ไม่ยอมไปตัดแร่ก่อนครับ จะไปยิงฐานก่อนแล้วคุณทีทัศน์แล้วตัดแร่ก่อนได้มีโอกาสเลยครับ เพราะเงินเขาจะไม่ขึ้นนะฮะ แล้วชุดนี้น่าจะหมดแล้วครับ พี่ขุนไปแล้วด้วยครับด้านบน โอ้ไม่ไหวครับ ไม่น่าจะไหวครับ นี่ขนาดพี่ขุนน้องนกอยู่ทีมเดียวกันแล้วนะ ดูครับ ทีมนี้ก็แข็งจริงครับ แข็งจริงครับ ดูครับ ดูครับ อืม จัดหนักจัดเต็ม มา ใครบอก A ใครบอก A เป็นยังไง ร้องละสิ ดูครับ หัวหน้าหยองมาเพราะความเครียดแค้นเมื่อวานนี้ วันนี้ต้องเอาคืนครับ ดูครับ ดูครับ ล่วงสิครับ ล่วงสิครับ อืม โดนไปอีกหนึ่ง อู้เอาเรื่องแหลกนิดนึง ยังไง ไม่น่าจะไหวแล้วครับ ดูจากสถานการณ์แล้ว ดูครับไมล์ครับมาเจ้าไมล์ แล้วเนี่ยครับ พอจะเล่นเก็บเงินเก็บทองก็โดน ทางด้านของแม็กเน่นี่ยกมา ทำลายทิ้งอีกแล้ว โอ้หนักเอาเรื่อง จะเข้าไปอย่างนี้โดนมิลาดยิงทิ้งหมดนะนั่นนะครับ น่าจะโดนมิลาดยิงทิ้งหมดครับ ดูครับ โบบะมาครับ นี่สายตาอาจารย์หยองนี่ไม่ธรรมดาครับ ดูครับยิงทีร่วมกระจุกร่วมกระจุกยุงทั้งหลาย เจอไบก้อนไบก้อนยิงเข้าไปไบก้อนเชลทอล์กอะไรอีกอะ มีอะไรใส่ให้หมดกยสิบห้า นะครับตะไคร้หอมนะครับจัดการไปยุงลายพวกนี้ โดนสิครับโดนสิครับ นี่น้องนกพยายามใส่แล้วเคอร์เทนวิ่งสวนอีกแล้วครับ ดูครับด้วยความแค้นด้วยความแค้น แล้วก็เป็นของเขาไปอีกแล้วเป็นของเขาไปอีกแล้วครับ อุ้ย พังเฉยเอาแล้วสิ ดูครับเหลือสามคันก็จะสู้ สองคันก็จะสู้ไม่ไหวครับน้องนกไปแล้วชุดสุดท้ายต้องยอม จี จี เถอะครับ ไม่น่าจะไหวแล้วครับ ฝั่งนู้นนี่ก็รับเหนียวนะครับ โอ้ใช้ได้เลยครับหัวหน้าหยองนี่แกโยกซ้ายทีขวาที เอาเรื่องเหมือนกัน เชนไรด้วยนะ คุณเวฟถ้าสะดวกเข้ามาเลยคุณเวฟ คุณเวฟถ้าสะดวกเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย คุณเวฟอาจารย์โรเล็กแล้วก็ใครสักคนหนึ่งครับมาปราบแก๊งของหัวหน้าหยองสักชุดหนึ่งก่อนครับก่อนที่จะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ อุ่นคือถือว่าเป็นการวอร์มเมาส์นะครับวอร์มนิ้วมือนะครับ มาเลยมาเลย เนี่ยเดี๋ยวรอต่อทีมพี่ขุนเลยครับ รอต่อทีมพี่ขุนเลยพี่ขุนน้องนกแล้วก็คุณฮีทัศน์พักก่อนนะครับ สิบเอ็ดนาทีห้าสิบเจ็ดวินาทีครับคุณจ๊ะจ๋าหนึ่งแสนหกหมื่นคะแนนโอ้โหนี่ฟอร์มแกดีจริงๆนะคุณจ๊ะจ๋านะหัวหน้าหยองหนึ่งแสนสามหมื่นคะแนนนะคุณดีซี่หนึ่งแสนคะแนนนะครับน้องนกห้าหมื่นหนึ่งพันคะแนนนะฮะคุณฮีทัศน์สี่หมื่นสามพันคะแนน พี่ขุนของเราหนึ่งหมื่นสี่พันคะแนนครับ